ก่อนทานก็มีอาการ ปวดแล้วก็ต้องใช้ไม้เท้า แล้วก็คือใช้ที่สี่ขาเดิน ครับผมเพื่อช่วยพยุงตัว พอฟังเข้าไปในโทรทัศน์จะมีรายการของคุณมดดำ แล้วก็ ได้ยินว่าเอ่อ UNC มีสรรพคุณทางด้านช่วยหัวเข่า แล้วก็ช่วยกระดูกก็เลย มาที่นี่ ลองกินดูแล้วชุดหนึ่ง ผลปรากฏว่าเข่าดีขึ้นการลุกนั่งดีขึ้น ไม่ต้องอช่วยแบบว่า พยุงตัวก่อนแล้วก็ค่อยยืนแล้วค่อยเดินตอนนี้คือลุกวุบแล้วก็เดินได้เลย อันเช้า ตัวนี้หนึ่งเม็ด นี่อีกหนึ่งเม็ด แล้วก็เย็นหนึ่งเม็ด พร้อมกันครับ ขอ ให้ทำแบบสิ่งดีๆเงี้ยเป็นของคนไทย เพื่อคนไทยจริงๆอ่าก็แค่นี้ครับผม